ที่มีโฆษณาเห็นป่ะลองซื้อมาใช้ดู ที่มันเป็นสีแบบมันเป็นด่างอะไรนะ เรียบร้อยอ่ะ
สวัสดี FC ช่องป้าแต๋นชาแนลนะคะ วันนี้ก็เราอยู่ที่นางตรงนางรำนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าแถว นี่ค่ะ ไอติมนะ แม่ FC ที่มันมาแก้บนนะแกขอพรให้ลูกชายไว้เนี่ย3 อย่างนะคะทุกคน3 อย่างแต่ว่า บอกไม่ได้นะว่าอะไรแต่ว่ามันใหญ่แบบคือแบบ โอเคเลยอ่ะที่ป้าฟังอยู่ข้างนอกนะถ้า ได้ทั้ง3 อย่างเลยท่านก็เลยมาแก้บนวันนี้นางรำ30 ท่านนะคะ ทุกคนก็มีเลี้ยงไอติมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ข้างหลังกัน
คิวก่อน ค่อยอยากกินก่อน
อะไรอยากกินก่อน
อยากไปต่อกับภาษา
ลูกสุดลูกสุดหลานมาเด้อ
นักข่าวแถวกินไอติมให้เด็กก่อนนะ
อายุยังไม่เกิน60 ปีเอา
เดี๋ยววันเด็กก็อย่าต่อแถวอย่างนี้นะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นเด็กเกิน
ก็ยังไง ให้ทำยังไงคะ
ก็เป็นดอยอหมดค่ะเป็นดอยอหมด
ต้องถ้าจะมาต่อแถวนี้ต้องแต่งชุดนักเรียนมานะ
ได้เล่น
อันนี้ชุดนางรำนะ
เดี๋ยวนี้ขึ้นมแล้ว
วันเสาร์นี้เนี่ยไอติมใน9 ถังเลยนะ
อร่อย
สุดยอดเลย
ปีละ5 ถัง
เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวไปหาชุดนักเรียนไปก่อน
ถ้าใครไม่เต้นให้ไปนอนในห้อง
อาซางว่าแท้
อ้าวต้องเต้นเป็นเด็ก
แล้วป้าคำใสไม่เต้นเหรอ
เต้นป้าคำใสอายุ16 ปี
อาซางว่าแท้ว่า
เกินแล้วค่ะ
หน้าตานี่ไปก่อนอายุแล้วเดี๋ยวบางซ่อง
รถพยาบาล
ไอ้คันเดียวเดียวเตรียมกิจกรรมก่อน
พยาบาล
ฮะ ลุงฟื้น เมียเจ้าบอกคือ16เจ้าบ่จักปีซะนะ
โอ้ย80แล้ว
อาซางว่าแท้มีเมียเด็ก
มีแม่เด็กเลยเหรอเนี่ย
เจ้าต้องใส่หาแพมเพิร์สมาให้แล้ว
ปู่ปาริจิตทานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกคำกัน ทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนากินีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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 ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอใช่พ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกขึ้น6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่65นั้นพ่อโส โอ้หนอมิต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใช่ฟังเอาท่อนไทยเฮาเนาะพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ